เสียตัวครั้งแรกเสียตัวครั้งแรกอยากรู้เรื่องนี้
มสี่ปวช
อ่าอ่า
ที่เสียจริงๆเลยนะ
อ่าอ่า
ที่ไม่นับแบบว่าแบบสัมผัสนอกสัมผัสแตงสัมผัสอะไรอย่างงี้นะก็ออกมาทิ้งขยะธรรมดาก็เห็นแบบพี่ชั้นแปดอะเดินออกมาสูบบุหรี่แล้วก็ใส่กางเกงในตัวเดียวสีขาวแล้วก็เดินเอาขยะไปทิ้งอุ้ยวันนี้เขาออกมาแล้วอีกวันนึงลองเปิดอุ้ยพี่เขาออกมาอีกแล้วอะเขาถือไอ้กระรอกบินมาใช่ปะพี่อันนี้อะไรอยากกระรอกบินครับอีกวันนึงเอาอีกแล้วโผล่มาให้เห็นว่าใส่กางเกงในอีปิงปองไม่มีขยะทิ้งแล้วอีดอกทำไงอะโกยของโกยเหี้ยอะไรโกยโกยของใช้ไปทิ้งแล้วอะล่าสุดอะพอเจอเขาปุ๊บพี่กระรอกบินอยู่ไหมอยากเห็นกระรอกบินจังพี่เขาบอกว่าอยู่ข้างในพี่เขาเชื้อเชิญค่ะ
เพิ่มแล้วเข้าไหม
แม่ อ้าวข้าวรออะไรอะดิแม่เราโตแล้วเราก็จะแบบอยากจะเสียวอยากจะเสียวพอเข้าไปปุ๊บเข้าไปปุ๊บแล้วเนี่ยไม่นั่งเก้าอี้นะ
นั่งเตีย
ไปนั่งเตียง แล้วเขาอะก็ใส่กางเกงในจากข้างนอกอะ มานั่งตรงตรงหัวเตียงดูเห็นอะว่าเงาสะท้อนเขาแบบเนี้ยหงุยหงุยหงุยขูดมะพร้าวเหรอวะ จนเขาไงรู้ปะรู้สึกตัวทีอะว่าเขาเอาปลายตีนปลายตีนอะเขี่ยตูดอะไรเงี้ยป้าบป้าบป้าบก็เลยหันไปอย่างงี้
เขาเรียกเขาเรียก
เออก็เลยเอาวะ
ดูกระลอกหน่อยดูกระลอกหน่อย
อีดอกซีมันหนังผีพจน์อานนท์เลยแบบ หันเป็นหันจะเจอเจ๊แต๋วไหม
อีแต๋วอีตอแหล
เจอไหม อุ้ยไม่ใช่เจ๊แต๋วแต่เป็นเจ้าแม่หน้าขี้เจ้าแม่หน้าขี้ เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบอ รู้ตัวทีก็คืออุ้ย เนี่ยหรอโดยเขาเรียกว่าเวลิกูดอ่ะ
แม่ถามไหม
ไม่ถามไม่ถามอะไรล่ะไม่รู้ไม่มีใครรู้เนี่ยเพิ่งมารู้มีทุกคนรู้วันเนี้ย